สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนที่เราจะไปสู่เรื่องของวิธีการในการอ่านดวงเนี่ยผมก็ ขอ เริ่มอย่างนี้กันก่อนดีกว่านะว่าในการอ่านดวงชะตาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีแบ่งออกเป็นสองภาคสองส่วนสองเรื่องที่สำคัญด้วยกันก็คืออันดับแรกเลยนะครับก็เรียกว่าดวงกำเนิด สรุปง่ายๆว่าก็คือเอาดวงชะตาที่ตั้งจากวันเดือนปีเกิดนั่นนะนะ เอามาอ่านซึ่งดวงกำเนิดเนี่ยคือพื้นฐานที่สำคัญมากในวิชาโหราศาสตร์นะครับ อ่านดวงกำเนิดไม่ขาดไม่ต้องไปยุ่งกับดวงจรเลยนะครับอาจารย์บางท่าน ที่มีความชำนาญมากๆอ่านแค่ดวงกำเนิดเท่านั้นก็เหลือกินเหลือใช้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นดวงกำเนิดเป็นพื้นฐานอะไรที่สำคัญมากเหตุผลที่สำคัญก็เพราะว่าคือในทางปรัชญาเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งใดก็ตามไม่ปรากฏอยู่ในดวงกำเนิด สิ่งนั้นจะไม่ปรากฏอยู่ในชีวิตของคนคนนั้น หมายความว่า ดวงกำเนิดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับกรอบเป็นพื้นที่บังคับ ของดวงชะตาดวงนั้นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นอ่ะสมมุติว่าไอ้ดวงกำเนิดเนี่ยมันบอกว่าไอ้คนคนนี้เป็นคนที่ไม่มีโชคในเรื่องของการพนันการเสี่ยงโชคอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นต่อให้ดวงจร บอกว่าปีนี้เขาจะมีโชคจากการพนัน มันก็ไม่ได้เพราะว่ามันล้ำ มันล้ำเส้นล้ำกรอบ เกินขอบเขตของดวงกำเนิดไปนะฮะดวงกำเนิดนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากชี้เป็นชี้ตายนะครับ ทีนี้จากดวงกำเนิด ไปแล้วเนี่ยอ่ะมันถึงจะมีส่วนที่เรียกว่าดวงจร ดวงจรก็คือดูเป็นเรื่องเป็นช่วงเวลาไป ซึ่งมันก็จะแบ่งออกเป็นจรปีก็คือดูดวงประจำปี จรเดือนก็ดูดวงประจำเดือนนะครับเป็นรายเดือน แล้วก็ผมเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจรปัจจุบันก็คือดูณเวลาตอนนั้นแหละเป็น current time ไปนะครับ ไอ้ตรงเฉพาะจรปีเนี่ยนะครับดูดวงรายปีเนี่ยมันจะมีอยู่หลายวิธีการด้วยกัน บางทีเขาก็จะมี option เสริมมานะซึ่งบางคนอาจจะรู้จักก็เรียกว่าเอาทักษานะครับหรือว่าบางทีก็เรียกว่าทักษาเนี่ยมาเป็นตัว ช่วยนะครับในการอ่านดวงปีให้ง่ายขึ้นซึ่งตรงนี้ที่ผมจะเสนอตรงนี้ผมจะใช้แต่โหราศาสตร์เท่านั้นนะผมก็เลยจะไม่ใช้ทักษะเข้ามาช่วยนะครับ เพราะว่าทักษะเนี่ยมันเป็นเลขศาสตร์จริงแล้วมันไม่ใช่โหราศาสตร์นะครับแต่ว่า บ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะวงการโหราศาสตร์ไทยนะครับก็เอามาใช้ช่วยกันเยอะมากในการอ่านดวงปีนะครับโหราศาสตร์อินเดียก็มีนะครับเขาเรียกว่าวิมโสตรีทักษาละเอียดยิบเลยนะฮะยากมาก สำหรับ ตรงนี้นะฮะก็จะใช้แต่โหราศาสตร์อย่างเดียวนะครับก็อาจจะให้อ่านเป็นดวงทินวัตรอะไรพวกนั้นเอานะฮะหรือว่าดวงโปรเกรสเดี๋ยวค่อยพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับผ่านจากดวงปีไปก็ถึงจะเป็นดวงรายเดือนนะครับ ก็คล้ายๆกับรายปีแหละแต่ว่ามันก็จะสโคปแค่รายเดือนเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็พวกทรานสิตนะครับพวกจรปัจจุบัน เปิดดวงดูวันไหนก็อ่ะดูวันวันนั้นกันไปเลยนะฮะ ก็ใช้เวลานะใช้ตำแหน่งดาวนะณเวลาที่กำลังอ่านดวงตรงนั้นเป็นตัวอ่านนะครับก็ ก็ว่าไปนะครับหลักๆแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งก็ทำนองเดียวกันกับเรื่องของดวงกำเนิด cover ดวงจรนะครับก็คือหมายความว่า ไอ้เจ้าดวงปีเนี่ยมันก็จะไป cover ดวงรายเดือน และในขณะที่ดวงรายเดือนมันก็จะไป cover ไอ้พวกดวงรายวันอะไรพวกนี้อีกทีหนึ่งอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ความจริงนอกจากไอ้ตรงนี้แล้วมันก็จะมีอีกอันหนึ่งอีกนะครับ เขาเรียกว่าดวงการชะตา การชะตาเนี่ยเป็นวิธีการที่แตกต่างออกไปนะฮะ คือมันอ่านดวงเหมือนกันแหละแต่ว่าไอ้การชะตาเนี่ยมัน มันไม่ได้ใช้ดวงกำเนิดคือมันใช้เวลาที่ตั้งคำถาม ตั้งขึ้นมา มันเป็นดวงประเภทของการเสี่ยงทายอย่างหนึ่งเช่นมีคนมาถามผมว่ารถหายจะได้คืนไหมอย่างเงี้ย เขามาถามตอน สมมติเก้าโมงเช้านะฮะผมก็ไม่ต้องตั้งดวงกำเนิดของเขาหรอกผมก็เอาเวลาเก้าโมงเช้า ตอนนั้นเนี่ยมาตั้งเป็นดวงแล้วก็อ่านเลยว่าคุณจะตามรถคืนได้ไหมอะไรยังไงก็ว่าไปทำนองอย่างนี้นะก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งอีกประเภทหนึ่งซึ่งอาศัยพื้นฐานมาจากการอ่านดวงกำเนิดนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้น ดวงกำเนิดสำคัญที่สุดนะฮะ อ่ะคลิปนี้ ไม่ยาวมากพอให้เห็นคอนเซปต์นะครับกว้างๆของการอ่านดวงนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะเริ่ม วิธีการนะครับในการอ่านดวงกำเนิดกันนะฮะแล้วก็จะค่อยๆไปทีละวิธีการไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทั้งหมดนะฮะ เพียงพอต่อการอ่านพื้นดวงนะฮะผมจะเน้นที่พื้นดวงก่อน ถ้าผ่านพื้นดวงไปได้แล้ว เรื่องดวงจรอะไรเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีครับอ่ะคลิปนี้เอาแค่นี้พอนะไม่ไม่ต้องยาวมากนะครับ